ไปกันเถอะ เสี่ยวหลางจุนเป็นองค์ชายของข้า ดังนั้นเจ้าอย่ารบกวนเขา เจ้าต้องปล่อยมันไป นี่คือสิ่งที่ข้าบีบพี่เสี่ยว พี่เสี่ยวก็เป็นองค์ชายของข้าเช่นกัน ขอบคุณ
คืนมันให้เจ้าเหรอ
ช่างเถอะ
ตอนนี้อาณาจักรต้าหยานตั้งรกรากในอาณาจักรปีศาจศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ สองอาณาจักรรวมเป็นหนึ่ง สามารถถือได้ว่าเป็นครอบครัว เจ้าควรพิจารณาถึงความเป็นพันธมิตร ให้อาณาจักรต้าหยานและอาณาจักรปีศาจหยวนซือกลายเป็นแคว้นพี่น้องจากการสร้างพันธมิตร สองอาณาจักรยังคงรักษาความเป็นอิสระระหว่างกัน แต่สองอาณาจักรไม่ขัดขวางการค้าระหว่างกัน และพยายามรักษากฎและข้อบังคับ เอกสารทั่วไปที่ใช้ในการระบุตัวตนจะแบ่งปัน ดังนั้นมันจะสะดวกมากที่จะเดินทางระหว่างสองแคว้น
ข้าเห็นด้วย ข้ายกมือก่อน มันจะดีที่สุดหากเราสามารถประชุมราชสำนักด้วยกัน จักรพรรดินีซือกับข้าสามารถช่วยกันรับมือในเรื่องราชสำนัก เมื่อบุคคลอื่นต้องการมัน เจ้าอุกอาจกว่านี้ได้ไหม จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรปีศาจหยวนซือคือเจ้าไม่ใช่ข้า เจ้าดูธรรมดา แต่เจ้าคิดอย่างสวยงาม และเจ้ายังต้องการให้ข้าช่วยเจ้าทำงานฟรี เริ่มตั้งแต่วันนี้ การฝึกฝนพิเศษของจักรพรรดินีจะฝึกหนักเป็น2 เท่า พี่เสี่ยว ช่วยข้าด้วย
วันนี้พระจันทร์กลมจริงๆ
จักรพรรดินีซือ จักรพรรดินีของเรา ข้าเชื่อมือท่าน เพื่อความปลอดภัยของอาณาจักรปีศาจหยวนซือ ข้าจะรบกวนท่าน
ดูสิ ดูสิ จักรพรรดินีทั้งสองแนะนำสิ่งนี้ หลังจากดื่มเหล้าชิงหยานที่ทุกคนพูดถึง และขวดนี่ในมือของข้า ยังมีเวอร์ชั่นจักรพรรดินีสูงสุดแห่งอาณาจักรปีศาจหยวนซือของเรา และสลักด้วยตัวเองบนไหสุรา มันสามารถเรียกได้ว่าประเมินค่าไม่ได้ในตลาด
ทอง200ตำลึง
ข้าเสนอทอง300ตำลึง ข้าเสนอ500ข้าให้600อย่าจับมัน ข้าอยากจ่าย800 ว้าว อร่อย มันคือเนื้อสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหุบเขาชิงหยาน มันรสชาติดีจริงๆ แน่นอน ดูสิ ใครเป็นคนเลี้ยงมัน แม้ว่าข่าวลือแพร่กระจายไป เขายังมีชีวิตอยู่และอยู่ข้างๆเรา เขามีหัวใจและความตั้งใจที่สมบูรณ์แบบ เขาเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้ มีเสน่ห์ดึงดูดทุกชีวิต เขาทะลวงขีดจำกัดของการบ่มเพาะร่างกายสำเร็จ และกลายเป็นผู้บ่มเพาะร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาเป็นชายที่จักรพรรดินีทั้งสองพามา และยืนหยัดเบื้องหลังจักรพรรดินีทั้งสอง บอกข้ามา เขาเป็นใคร เทพเจ้าเข้านิ่ม องค์ชายเสี่ยว อย่างไรก็ตาม มันยังล้มเหลว ข้าแค่ต้องการเปลี่ยนชื่อที่น่าละอายของอาณาจักรต้าหยาน ทำไมมันลำบากนัก ให้ตายสิ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ